ครับก่อนอื่นสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องตกปลาช่องเล็กช่องนี้นะครับ ผมใหญ่ฟิชชิ่งออนทัวร์นะครับ วันนี้ก็ได้มา ลงหมายลับที่เคยลงเมื่อปีที่แล้วอยู่ ข้างๆที่ทำงานนะครับ เป็น หมายของ หัวดูดเป็นคลองเก็บน้ำของเหมราช เป็นหลอดคลองอยู่นะครับ แล้วก็ ด้านหน้านี่ก็เขาจะขุดเป็นหลุมไว้เพื่อรองรับน้ำเก็บไว้นะครับ เมื่อปีที่แล้วก็ได้ลงไปหลายคลิปอยู่เหมือนกันนะครับ หมายนี้ก็ได้ปลานิลไซส์โลไปพอสมควรครับ แล้วก็ปลายี่สกก็หมายนี้ก็ได้ไปครับ ปีที่แล้วเคยได้ปลายี่สกไป4 3 4 4หรือ5หางเนี่ยจำไม่ได้น่าจะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็จะได้ปลาจีนไซส์ละ 7-8 โล แต่ว่าช่วงนั้นยัง ไม่ได้เอาโทรศัพท์มาก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ช่วงปีที่แล้วนะครับ ส่วนวันนี้ก็มาใหม่ครับ มาถึงนี่ก็บ่ายโมงครับ ก็จะมีร่องรอยการตกปลา มีคนมาตกอยู่ประจำนะครับ แต่ว่าตัวผมเองไม่ได้ลงมาตกในหมายนี้เลยนะครับ ก็ ประมาณปีนึงแล้วนะครับ ที่จะมาหมายนี้ ก็วันนี้ก็ลองมาลุ้นดูนะครับ ว่าจะได้ปลาหรือเปล่า ก็ลงมาถึงนี่ก็ประมาณบ่ายโมงครึ่งนะครับ ก็ได้ แบกเบ็ดมาจากทางนี้มาเลยลัดมาเลยครับ ก็มาถึงก็ลงเบ็ดเรียบร้อย ก็มาลุ้นดูนะครับ ว่าจะได้ปลาอะไรบ้างนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ไปลุยเลย วันนี้มาเล่นเด็กแว้นครับ หมายลับหมายลับ <laughs> เล่นเด็กแว้นแล้ววันนี้ โอเคไป เดี๋ยวไปลุ้นต่อวันนี้จะได้สักกี่แต้ม โดนแล้วครับ โอ้ยหลุด โอ้ ไซส์ใหญ่มากครับ ถึงขนาดต้องปลดหน้าลอกออกให้เลยอ่ะ โอ้ ไซส์ใหญ่มากเลยครับ วัดนี่ปึ๊กหยุดเลยแล้วกดปลายจุดๆเลยโอ้โห โอ้ยเสียดาย กำลังเปิดเบรกไล่เบรกหน่อยเหอะหลุดปึ๊ดไปเลยโอ้เอาไหม ดูดิว่ามีปลาอะไรใหญ่ เอ้า โอ้ แต่มันหลุดใกล้ๆนี้เองโอ้ย ตายตาย แม่มาจากโน่นมาได้มาหลุดตรงหน้านี่เอง โอ้ไซส์ใหญ่ๆไม่ได้ได้แต่ไซส์แว่นๆนี่นะไซส์ใหญ่หลุดหมด แหม เหลือแต่ไซส์แว่นไม่ให้ โอเคแว่นก็แว่นวันนี้ วันนี้มาปราบเด็กแว้นครับ <laughs> ปราบเด็กแว้น เอาเด็กแว้นก็พอครับวันนี้ ตัวใหญ่ๆมาใกล้ๆหลุดหมด เราก็เล่นแต่เด็กแว้นนี่แหละ โอเคป่ะ ดูว่าเย็นนี้จะได้เท่าไหร่ โอ้โห วัดแรงไปหน่อยปากขาดไปแล้วมั้ง เอาละครับตอนนี้น่าจะไซส์โต
ดึงแรงด้วยเนาะ
ไปท้ายรถหน่อยหยิบสวิงตักไปให้หน่อยท้ายรถ สายโตอยู่ครับ
ไวไวไวมัน
ลองดูครับว่าจะขึ้นได้ไหม เข้าต่อไม้
โอ้ตัวน่าจะตัวไหนไปไหน น้ำ
ไม่ใหญ่อยู่
ใหญ่
ไป
ใจเย็น ไม่ขึ้นง่าย
ปล่อยมันอย่างนี้ไม่บอก
ค่อยๆ
ปล่อยมันใหญ่
เรือมันเล็ก น้ำหนักดีอยู่ครับ
น้ำ โอ้ปืดปืดเลย โอ้
ใหญ่ยัง
น่าจะโลนึงแหละทำไมโลครึ่ง โลไปโล
โลบวก
โอ้โห ดึงโคตรแรง
ให้มันไล่ไปไล่มาให้มันเมื่อยก่อนเนาะ
<laughs> มันเมื่อย
แต่ในไม่แพ้กัน
น้ำหนักดีอยู่ครับน้ำหนักดี ใส่ใช้ได้อยู่ครับ หลังจากหลุดไปสองหาง
ไลฟ์สดบ่
YouTube
YouTube วะ
ช่อง YouTube
มาแล้ว นี่ไม่ใช่ปลาเน่นนะมั้ง
โอ้ใหญ่นะปลานะเป็น ปลานี่นี่แหละโอ้
อันนี้
โอ้ดูน้ำดิ
สะบัด
โอ้ดูน้ำ โอ้ มันดึง อู้
รู้สึกแรง
เห็นบ่
โอ้โห
เออ มาแล้ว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 
ยังเลยจริงๆนะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
มาถึงหลังเลย
ดึงมาอีกนิดหน่อยก็ได้ คมนะ โอ้ใหญ่เลยพี่
โอ้ ไอ้ต้องเบาๆนะ หลุดไปจะได้ไหม
ดูตัวนั้นน่ะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
เรา
โอ้ ไปโลฟ้าแล้วมั้ง เมื่อยแล้วพี่
โล8
ดูเป็น
ประมาณโล8ขีดครับตัวนี้ โอ้
ยอด
สมกับความตั้งใจครับ ติดอยู่ ขอบหน่อยเดียวเอง
โอ้ไงเว้ย
ไปนู้นเมย
นี่ครับท่านผู้ชม
ให้มัน
โลน่าจะได้โลครึ่งขึ้นครับไซส์นี้
ไกลหน่อยพี่
หลังจากลงมาตอนบ่ายโมงนะครับ เด็กแว้นเข้าเอาเข้าเอา ก็เลยรอจนได้ครับนี่ครับ ไซส์สวยงามครับ สุดยอด สมกันนั่งลุ้นหน่อย
ตัวแล้ว
หลุดไป2 รอบแล้ว
นี่ไง
แล้วหลุดไป
ไปทางรอ
สุดยอดหลังจากตามหามาหมายนี้ไม่ได้ลงมานานครับ ลงมาเมื่อปีที่แล้วก็ได้พวก ปลายี่สกไป มีได้ไป3 หาง4 หางครับแล้วก็ปลาจีน แล้วก็ปลานิลไซส์โลครับแต่วันนี้ดัน ไม่นึกไม่ฝันว่าจะมีไซส์โลกว่า โลครึ่งขึ้นไปครับน่าจะถึงโล8ด้วยซ้ำครับ สุดยอด หลุดดึงหลุดไป2รอบครับ ก็เลยรอยันเย็นเลยครับนี่ก็ประมาณ5 โมงได้แล้วครับ5 โมงกว่าแล้วครับโอเคเดี๋ยวมาลองอีกไม้ครับไม้สุดท้ายก็น่าจะจบแล้วครับคลิปนี้ โอเคปะ หลังจากลงมาตั้งแต่บ่ายโมงก็ได้ปลานิลน้อยมาพอสมควรแล้วก็ดึงหลุดไปบ้างนะครับแล้วก็ 4 โมง 40 นาทีครับก็ได้ กดไปไซส์นึงครับไซส์ใหญ่พอสมควรน่าจะโลครึ่งหรือโล8น่าจะอยู่ประมาณนี้ครับเผลอๆจะถึง2โลด้วยซ้ำครับหนักมากครับไซส์ใหญ่ ก็ดึงหลุดไปทีนึงแล้วก็ คิดว่ามันจะไม่เข้ามาอีกไม่มีเข้ามาอีกครับก็เลยตีมาเย็นๆเดี๋ยว เหยื่อใกล้จะหมดแล้วครับเหลืออีกชั่วโมงไม่ถึงชั่วโมงก็น่าจะได้กลับแล้วครับโอเคครับก็ มาลุ้นต่ออีกว่าจะมี ไซส์โลบวกเพิ่มอย่างนี้อีกหรือเปล่านะครับไปลุย โดนอีกแล้วครับ แต่ไซส์ไม่น่าใหญ่เท่าไหร่ครับ ก็พอตึงมืออยู่ครับ ก็ ประมาณนี้ครับไซส์แว้นแต่ก็โออยู่นะ ก็ตีลงไปปุ๊บ กินเลยครับแป๊บเดียวไม่ถึง5 นาที โอเคครับไปลุ้นใหม่อีกท่านผู้ชมหลังจากเหยื่อหมดแล้วก็เหลืออยู่คันสุดท้าย เหยื่อหมดแล้วก็ยังเหลือเบ็ดอยู่คันสุดท้ายมาลุ้นดูครับว่าคันสุดท้ายจะได้ปลาอะไรครับเอาละเอาละ ขยับออก2รอบแล้วนะครับ ออกวืดๆไปแล้วก็ลง จังหวะยังไม่ได้ครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง คันเดียวก็เสียวได้นะครับ เหยื่อหมดครับถ้าเหยื่อไม่หมดก็ยังมีลุ้นอยู่นะครับ ลุ้นดูครับ คันสุดท้ายขยับ2ทีแล้วครับ ออกไม่ออก ลุ้นขี้อ่อนขี้แก่เลย <laughs> โอเคครับหมายนี้ก็ประมาณนี้ครับ ด้านหลังน่าจะชันหน่อยครับ ค่อนข้างจะชัน เป็นคันที่ลึกลงมาครับชันมากครับ ก็ หมายนี้ก็ประมาณนี้ครับ พอตกเย็นแล้วก็จะมี นักลงข่ายมาลงข่ายด้านนู้นนะครับเห็นไหมครับ ขาวๆครับ กำลังลงข่ายอยู่ ก็ เขาอาจจะเว้นไว้ตรงที่ตกไว้หน่อยนึงครับ หรือเปล่าบางทีก็มาเห็นก็โดนลงข่ายเหมือนกันนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับก็แบ่งปันกันไป โอเคครับก็มาถึงท้ายคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ผลงานเดี๋ยว ไปถ่ายที่บ้านให้ดูอีกทีนะครับ ก็เหลือคันสุดท้ายก็ลุ้นคันสุดท้ายเนี่ยครับ คันนี้คันเดียวครับลุ้นอยู่ เอ็นมันขยับออกไป2รอบแล้วก็เลย รอดูอยู่ โอเคครับสำหรับหมายนี้ก็ยังพอมีตัวอยู่นะครับ เนื่องจาก เมื่อปีที่แล้วเคยมาทำคลิปอยู่แต่ว่ายอดวิวค่อนข้างน้อยผมก็เลยไม่ได้เข้ามาทำก็ไม่ได้ไกลจากที่พักมากประมาณ 500-600 เมตรเองครับใกล้ๆเองครับ ก็ เดินมาหน่อยเดียวก็ถึงแล้วแต่ไม่ค่อยได้มาครับเพราะว่าแต่ว่าก็มีคนมาตกที่นี่ค่อนข้างเตียนลุ่มเลยครับที่ลง ทางเข้าทางออกเตียนลุ่มไปหมดแล้วครับ ก็หมายนี้ก็โอเคนะครับวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับ ที่คาดหวังไว้ก็คือ จะปลานิลไซส์แว้นไซส์ขนาดนี้ อย่างฟุกก็8 ขีดหรือโลประมาณนี้ก็ไซส์โลก็พอมี8 ขีดก็พอมีแต่ว่าไซส์เล็กๆค่อนข้างจะเยอะ ก็ไม่คาดฝันว่ามันจะได้ไซส์ โลครึ่งถึงโล8มา1หาง แต่ก็ไม่กดอยู่นะครับกด ช่วง บ่าย 3 โมง บ่าย 3 โมงกดอยู่ครับ วัดแล้วครับ ก็อยู่ตึงมาแป๊บเดียวกำลังปรับเบ็ดหลุดปึ๊ดไปเลยก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าวันนี้ก็ยังได้อยู่นะครับ โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับผมใหญ่ฟิชชิ่งออนทัวร์นะครับส่วน ผลงานเดี๋ยวไปดูที่บ้านอีกทีนะครับ ครับผลงานวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ จะมีไซส์ แว้น แล้วก็มาไซส์นี้เลยครับ นี่ครับ ตัวนี้น่าจะมี2ครับ โอเคครับประมาณนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับคิดว่าจะไปเอา พวกลูกๆนี่แล้วก็เอาแม่มันเฉยๆไม่นึกว่าจะได้ ยายมันมาด้วย <laughs> ก็ถือว่าโอเคประสบความสำเร็จครับ ตัวเดียวนี้แหละครับ ดูครับ ประมาณนี้เลยครับโล7 ขีดครับ